ให้เสียงดังด้วย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อ่า
อ่าพี่ พี่ป๋อ
ครับ
พี่ป๋อทำอะไรอะคะ
อืม
อ่ะแนะนำตัวเองก่อนลูกนิดนึงลูก
สวัสดีครับตี๋ตี๋ครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
ก็ เราได้เล่นเรื่องด้วงกับเธอใช่
ร่วมกับเธอ ครับก็ป๋อนะครับรับบทเป็นฉินนะครับ
รับบทเป็นด้วงนะครับ บอกเลยว่าตอนเล่น pilot เนี่ยสนุกมาก
เออ
คือรู้สึก
แล้วตอนหลังอะลูก
รู้สึกอ๋อ
<laughs> อ๋อเหรอ
สนุกครับแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ เป็นตัวเองมากแล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ดู
เป็นตัวเอง
pilot แบบ แบบนี้เลยแบบเต็มๆเพิ่งได้ดูพร้อมกับพี่ๆทุกคนเลย
อืมใช่
มันว้าวยังไงบ้างบอกพี่ๆสิ
ความรู้สึกที่ได้เห็น
คือตอนแรกแบบ ตื่นเต้นอยากรู้มันออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ก็เป็นตามที่เราคาดหวังอยู่ใช
เพราะว่าตอน
่
ตอนเราถ่ายอ่ะเราก็ไม่ได้ เราแทบไม่ได้กลับไปดูมอนิเตอร์เลยว่าเออมันเป็นยังไง
ใช่
อืมเราก็อยากรู้ว่าตอนตัดมาแล้วเป็นยังไงวันนี้ก็เลยเห็นแล้วครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนแบบวาดไว้ยังไง ว่าแบบว่าวันนี้สิ่งที่เราจะเจอ
วาดไว้
โอ้โหเมื่อคืนแทบนอนไม่หลับ
เป็นแบบ
จริง
จริงเหรอ
จริงครับคือตีหนึ่งตีสองนี่คือกำลังไถ่ดูทวิตอยู่เลยว่าเป็นยังไงบ้างว่าพี่ๆตื่นเต้นกับเราหรือเปล่าใช่ไหม
อืม ใช่ แบบหลายๆคนก็แบบเออ คิดว่าจะเป็นแบบแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่า พอทุกคนได้ดูแล้วจะชอบไหม feedback จะเป็นยังไง ครับก็อยากให้ทุกคน ก็หวังว่าจะทุกคนจะชอบนะเพราะว่าเราก็เต็มที่กับมันจริงๆครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้อ่ะคือแบบหลายคนก็คาดหวังว่าอยากที่จะได้เห็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
มันก็ได้เห็นแล้ว เอาอย่าอึ้งสิลูก
เออมันเป็นยังไงอ่ะ
เอาไงมันใจฟูแค่ไหนลูก
อ่ะติด
ก็เอาเอาจริงๆเราแบบ
ตีตี
เอาจริงๆเราดีใจมากที่ได้เล่นได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าได้เล่น pilot ใช่แต่ว่าคือที่เราเลือก เรื่องนี้คือได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่แล้วด้วยอะไรแบบเนี้ยวันที่เขาบอกว่า จะเริ่มถ่าย pilot แล้วเราก็แบบตกใจมากเพราะมันเร็วมากแล้วก็ใกล้ถึงวัน
อืม
line up ที่เขาจัดไปแล้วก่อนประกาศอะไรเงี้ยเราก็แบบอู้แบบเร็วมากอะไรแบบนี้ใช่ ครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจฮะ
ตอนแรกที่เขาบอกว่าโอเค มันจะถึงคราวคู่เราแล้วนะที่เป็นคู่หลักความรู้สึกแรกเป็นยังไงพี่บอก อ้าวไม่
พี่ปอเหรอ
ครับก็
ไหวเปล่า
อ๋อไหวครับไหวครับครับก็ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าตัวเองจะได้เป็นคู่หลักคือคือเอาจริงอันเนี้ยมันเป็นรางวัลจากตอน ดี เอ็ม ดี Ship Friendship อยู่แล้ว
อืมอืม
เออว่า
ชิปแฟน
ฮะ
ดี เอ็ม ดี Fit เชมเจเป็นชิป
ดี เอ็ม ดี Friendship อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ก็ว่าว่าเราจะได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองตอนนั้นก็คือเอาจริงดีใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ
อืม
แล้วพอแบบมาเห็นแบบผลงานจริงๆวันเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าใจฟูมากๆเลย
อืม ตีละครับ
เดี๋ยวลูก
คือตีตีก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าวันวันที่พี่ออฟเดินเข้ามาคือพี่ออฟบอกว่า เออพร้อมหรือยังอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่เขาเคยทวิตไว้เลยเราก็แบบว่า เออพร้อมแล้วครับพี่ออฟผมว่ามันก็ต้องถึงเวลาของตีแล้วอะไรแบบนี้ใช
เออ
่ มันก็ใจฟู
เออ ตอนพอพอ พอพอหลังจากนี้จะกลับไปดูไหมคะว่าตอนนี้ทวิตเตอร์ทวิตโซเชียลมันจะแตกแค่ไหน
โห
โอ้ยน่าจะต้องไปดู
ไปดูแน่นอนครับ
ดูครับ
อืม
อืมเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
แต่
แบบทุกคนชอบกันไหม
ใช่แต่ว่าเราก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
อืม
<laughs> เขาก็รักคุณเหมือนกัน
รักทุกคนเสมอ
อ่ะมีอะไรอยากบอกไหมเพราะเหมือนแฟนๆเขารอเรามานานมากแล้วอะ
ก็ สำหรับด้วงกับเธอก็ พวกเราอ่ะจะทำให้เต็มที่จริงๆจะ ตั้งใจเวิร์กช็อปตั้งใจแบบ ทำทุกอย่างให้มันออกมาดีมากๆครับก็ฝาก ด้วงกับเธอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็เราก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะครับผม
เมื่อไหร่พูดบอกว่าพูดดังๆพูดเบา
อ๋อครับ แล้วก็เราตั้งใจ
เขาบอกว่าให้พูดดังๆพูดเบาเลย
ตั้งใจจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็
เออ
ฝากพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับ
เออ
ครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
พี่ขอถามนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาตถาม ได้ค่ะ
ได้
จริงๆในใจเราเหมือนมีอะไรที่กดดันอยู่ใช่ไหม
อ่ามีมีนิดนิดนึงนิดนึง
มีมีบ้างครับ
อยากจะปล่อยมันออกไปไหมคะ
หนูกดดันเรื่องอะไรอะลูก
แค่แค่แค่กลัว กลัว กลัวไม่รักเฉย
อืม
ฉันรักค่ะโอ้
กลัวใครไม่รักลูกอ่ะมาโกมามา
ๆคือเหมือนแบบโอ้ยจะร้องไห้
ตี๋ตี๋ทุกคนตรงนี้รักหนูค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยู่รอหนูจนถึงป่านนี้ลูกทุกคนรักหนู
<laughs> ไม่
จริงๆนะ
อยู่ตั้งแต่สองโมงจนสี่ทุ่มแล้วก็รักหนู
โอ้ ขอบคุณนะไม่คือหมายถึงว่าเราหมายถึงว่าแบบเรารักแฟนคลับมากเลยแบบเนี้ยแล้วแบบพอวันหนึ่งกลัวกลัวมันไม่ใช่แบบที่เขาหวังก็แบบกลัวเขาไม่รักอะไรแบบนี้
อืม
เขารักค่ะลูก
อ่ะงั้นงั้นให้บอกว่าแบบอ่ะไอ้อยากให้ปล่อยออกมาเลยว่าแบบเอ้ย
อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับตีรักทุกคนนะครับ
เออ
เออเออ
พี่ป๋อล่ะคะ
ผมก็รักทุกคนเหมือนกัน
มีมีท่าประจำด้วยเหรอ
ไม่ก็ก็เหมือนผมเหมือนตีเลยเอาจริงก็ รู้สึกว่า ไม่รู้ว่า
มันมีแค่แบบเล็กๆนิดนึง
อืม
อ่ะ
เฉยๆอะไรแบบนี้
มีมีเสี้ยวเล็กๆในความรู้สึกที่แบบว่าเออเขาจะชอบหรือเปล่า อะไรเงี้ยอืม
คือเหมือนว่าเราแคร์เขามากเราก็เลยกลัวว่าแบบเออสิ่งที่เราทำมันจะถูกอกถูกใจไหมใช่ไหม
ใช
อืม
เอ่อ
แต่ถูกใจพี่แน่นอนลูก
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรา
นะครับ
ทุกคนรักหนูเขาก็จะไอ้นี่
ใช่
โอเคนะ
จับมือกันไปค่ะ
โอเค
งั้นอ้อนแม่แม่หน่อยอ้อนแม่แม่ตามซีรีส์หน่อยค่ะเออ
ครับผม
ถูกแล้ว
ทีมหม่ามีทีมพี่สาวนะครับทีมัยายนะครับผม
คร บ ทีมพ่อ
ทีมแม่ครับ
ทีมหลานเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไม่ไม่น่ามีอะไร
ก็ ทีมน้อง <laughs> ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผม
คร
ใช่ครับ
ับฝากด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับฝากด้วยนะครับ
เย้
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ไม่ร้องร้องทำไมอะลูก
เออ
โอ้เก่งแล้ว